เป็นมนุษย์เป็นได้มีใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แววขน คนใจต่ำก็เป็นได้คล้ายคล้ายคน รักษาตนให้ดีที่เกิดมา คนทุศีลย่อมทำใจใฝ่แต่วุ่น บาปหรือบุญไม่พินิจชิดเหลวไหล อยู่ร้อยปีมีแต่ทำความจันไร จำเริญใจแต่ไร้ค่าราคาคน ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา จิตหรรษาทุกคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวตัวร้อนเร่า ใครพบเข้าเขาก็เรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดคิดประวิง ล้วนเป็นสิ่งทำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงพ้นชั่วก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาครานี้เอ่ย ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่แก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่8 กันยายน พ.ศ. 2564 ณ ที่ธุดงคสถานปฏิบัติธรรม เตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม อยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว อันนี้ก็กลับมาจากบิณฑบาตแล้วเนาะ เห็น น้ำหมอกก็เลยขึ้นมา จากถ้ำเนี่ย ถ้ำอยู่ตรงนี้ ขึ้นมา เหนือถ้ำมาหน่อยนึง ดอกไม้ป่า มากินหอมดีตัวละ ดอกไม้ป่าก็งามเด้อเนาะ ดอกไม้ป่า นั่น ดอกไม้ป่าโน่นอันนู้นดอกมะยมเงินมะยมทองโน่นเป็นพวงขาวๆโน่น มะยมเงินมะยมทอง อันนี้ ดอกอย่างกับพวก หูจักซื้อดอก ไม่รู้จักชื่อเลย งามดีตัว งามธรรมชาติเนาะ น้ำหมอก น้ำหมอก งามแบบธรรมชาติ ขึ้นออกกำลังกายออกก่อน มาเมื่อยๆไม่เห็นน้ำหมอกก็สดชื่นมันก็หายเหนื่อย หัวมะยมเงินมะยมทอง โขด ใช่หัว โชว์หัวพวกนี้จะโชว์หัว บักยมเงินบักยมทอง ปีนไต <coughs> เหมือนมะยมจริงๆเลยแล้วเนี่ยมะยมเงินมะยมทอง ดอกของเขา ดอกจะเป็นพวงเป็นพวงเลย งามเด้เป็นช่อเนาะ งามอยู่เด้ งามสำหรับคนมักดอกวะ คนบ่มักก็ว่าบ่งามล่ะ โอ้มืดไปหมดละ นี่มันเกิดบนหินเด้มะยมเงินมะยมทอง เห็นหัวเขาไหมเนี่ย หัวใหญ่เด้เกิดตั้งหินเด้นี่ เห็นบ่ มันเกิดได้จังใดตั้งหินวะ แปลกคือกันวะ เกิดตั้งหินเฉยวะ <coughs> ใบคือบักย่อมเนี่ยแหละ เป็นน้ำหนาม หนามเล็กๆหัวตะปุเพราะว่ามะยมเงินมะยมทอง ก็เป็นโสม ไปต้มเป็นยา อายุวัฒนะ อาตมาไปต้มกินเรื่อย ไปต้มฉัน ดอกเขาจะเป็นพวงยาวเห็นบ่ ดอกยาวอาจารย์สุบรรณเอ้ย เอาไปปลูกมะออกพรรษาละมาเอาไปปลูกในเด้อ มานอนเหรียญจัก อาทิตย์ จักครึ่งเดือน มานอนเหรียญเบ้างนอนเหรียญทั้งเขาแหลม ว่ากินอาหารทะเล ต้มเข่าใส่เกลือ ต้มข้าวใส่เกลือฉันอาหารทะเล ออกพรรษาแล้วก็มา ใครอยากมาก็มามาดูทุกข์มัน <coughs> มาดูทุกข์มาดูทุกข์ บรรยากาศ เขาแหลม นักปฏิบัติทั้งหลายก็กลัวทุกข์ก็ไม่มาดอกเด้ นักปฏิบัติส่วนมาก จริงๆแล้วก็เขาบ่ย้านได้ทุกข์ เขาบ่ย้านดอกทุกข์นักปฏิบัติ เขาเบิ่งมาเบิ่งทุกข์นั่นแหละมันจังเห็นทุกข์ โอ้ มืดมากล่ะ มั่วแล้ว นู่นดอกมะยมหิน หลายคนละมะยมหินมะยมเงินมะยมทองเขาเรียกว่ามะยมเงินมะยมทอง เขาเรียกว่า เป็น ต้นไม้มงคล ต้นไม้ มงคล ต้นไม้มงคล ต้นไม้มงคล โอ้ฝนตกเมื่อคืนตกเมื่อวานก็ตก เสามาไข่แดเด้มันเศร้าตก ให้พระบิณฑบาต ให้พระออกบิณฑบาตค่อยแน่บิณฑบาตมาแล้วนี่ เลยขึ้นมาอีก ขึ้นมา เหนือถ้ำขึ้นมานี่ละ ดอกมะยมเงินมะยมทอง สวยงามเป็นพวงเป็นช่อ เป็นช่อ ขาว เป็นช่ออันนี้ก็ยา มิตรยานั่นแหละนี่ โรคมะเร็ง โอ้ จะตกอีกว่าฝน <coughs> ต้องใส่จะตกอีก พายุกำลังเข้า <coughs> อันนี้ต้นมะยมเงินมะยมทองต้นนี้แก่แล้ว มันเฒ่าแห้ง เฒ่าแห้งมันก็บ่งามแล้วเฒ่าคือคนเฒ่านั่นแล้ว เห็นไหม ต้นมันใหญ่มันก็เฒ่าใบมันก็บ่ชอบมันก็น้อยๆดอกมันเฒ่าแห้งแล้ว พุ่นน่ะ แต่หัวใหญ่เด้ หัวบักใหญ่เลยพุ่นเห็นบ่ เฮ้ย <coughs> หัวไปโชว์เกิดทั้งหินเหรอ เกาะหินเกิดเลยเอามันกินหินเป็นอาหารนะวะ ต้องใส่ ต้นไม้มันก็กินดินได้เป็นอาหารอันนี้มันกินหินเป็นอาหาร แปลกคือกันเด้ หินทั้งนั้นเด้อตัวนี้หน้าผานี่ มันกินหินเป็นอาหารเด้ มักยม มะยมเงินมะยมทองน่ะ ปลูกดินก็ได้ปลูกหินได้ พวกนี้ทนทาน มันทนทานเด้ครับกันต้นไม้เกิดทั้งหินทั้งอย่างนี้มันจะทนเด้ ทนมากนะ ทน มันหมักจังสี่เนาะ ใบมันคือบักยมนั่นแหละ ก็มา หยอดมันก็มา จิ้มป่น เก็บมาจิ้มป่นเฉยแหละ เนี่ยแมงมันกินเนาะห้อยแมงมันกินเนาะ กันห้อยแมงมันกินจังซี่น่ะ คนก็กินได้ละ ก็ คือหยอดบักยมนั่นแหละ มะยมเงินมะยมทองเขาว่า ตั้งชื่อยังงามยังเป็นตะ ด้วยเป็นตะแสวงหาเด้ คนมักเงินมักทองเนาะมักเพชรมักพลอยเพิ่นเด้ ก็ตั้งให้มันเห็นไป ตั้งชื่อยังงามแหละ บรรยากาศ บน เขาแหลม บรรยากาศ หินก็แหลมแหลมเด้อ หินเทิงๆนี่แหลมเนี่ย แหลม ไป ใกล้สิตายแล้วบ่หายใจ <coughs> ใกล้สิตายจากดินน้ำลมไฟแล้วบ่ บ่อยากอยู่แล้วบ่ โลกมนุษย์นี่ คือหายใจคือ เขาออกกระแหกจังซี่นะ <coughs> อ๋อนี่ หมอกกระจายนะไม่ใช่หมอกเป็นก้อน ก็เลยบ่งาม โอ้ เสียงไก่ป่า สงสัยตัวเหี้ย ตัวเงินตัวทองไหลไก่ป่าแล้วนี่ ไก่ป่า แต่ก่อนไก่ป่าหลายหลาย อาตมาเบิ่งฝูงมันแอบเบิ่งมัน เอาไก่ป่ามาเลี้ยงขอเขามาเลี้ยงเอามาอยู่สองตัวเอามาเลี้ยงตัวผู้กับตัวแม่ มันออกลูกเสร็จแล้วมันไปน้ำไก่ป่าอีหลีเลยตอนนี้โอ้ยไปน้ำเขาเลยตอนนี้ มันล่อหมู่มาอยู่น้ำเลยตอนนี้หมู่มันก็ล่อออกไปบ่กลับมาเลย แต่ก่อนหลาย ฝูงหนึ่ง40-50 โตน ตอนนี้ บ่หลายแล้ว มันบ่เหลือคน คนกิน พวกพาน ยิ่งดัก เหลือบ่หลายแล้วไก่ป่าตอนนี้ ไก่ป่าก็บ่หลายแล้ว คนเอาไปกินเป็นอาหารหมด กินตะพืชตะพืชล่ะคน กินหอดมดหอดเสือหอดช้างโอ้ย กินเขายามเขาสิกินแน่ก็ย่าน โควิดมาขอกินปอดอย่างเดียวก็ไม่กินปอดมันกินแต่ปอดดอกโควิดก็เลย ตับไตไส้พุงมันก็บ่กินดอก แต่มนุษย์นี่ติกิน ทั้งปอดทั้งไส้ทั้งพุงทั้งเนื้อทั้งหนัง กินตะพืชตะพืชหอดกระดูก เอ้ย กินหยังก็บ่ยั้งแล้วมนุษย์มาหน้านี่ผีดิบอสุรกาย อยู่ในโตของเฮานี่แหละ กันใจมันเป็นม่านเป็นยักษ์มันก็กลายก็เป็นม่านเป็นยักษ์คือกัน หากินแต่เพื่อแต่เพื่อขาแต่เขา ใจร้ายใจโหดใจเหี้ยม อากาศ เอาละแค่นี้ละ